มา
เดี๋ยวเด็กภูทรหน่อยรอบที่แล้วสาวบางโพพลาดไปเยอะ
สาวโพ
แบ็คแท็กทีม
พลาด
ยูวิมลินบาร์
วันนี้อูวิมลิมบาจะมาใน ชุดของคนที่ผมรักที่สุดนะ ต้องบอกเลยว่าเขาคนนี้เป็นเพื่อนผมที่คบกันมา
ครอปท็อปเหรอ
46 ปีโอ้ยเหี้ยขอบท็อปลงไม่ได้นะครับขอบท็อป
โอ้โห
ลงคอนเทนต์ไม่ได้นะอันนี้เป็นเพื่อนรักผมที่คบกันมา
เดี๋ยว
46
เดี๋ยวติดแดงหรอก
นี้เราได้ ส่งเขาว่า
โอ้ยเหี้ยแม่
โอ้ไอพีไอพีเหรอ พีคาบู เล่นกล้ามจนหัวรีบ
ตอนนี้ไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
มึงไม่อัปเดตแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่อัพแพดไอ้เก่งไอ้เหี้ย
ไม่อัปเดตเลย
อันนี้เป็นในความทรงจำผมครับ
โอ้โห the best in
ดาวเกตแพดนะ
ดาวเกต ไม่อัปเกรด
อุจิฮะอิทากิวะ
อิทากิ
อิทากิด้วยนะ
อิทากิอะไอ้เหี้ย อิทากิอะ ชินาวะ
เฮ้ย
เด็กภูทร มาในสไตล์อาร์ตแบบ โอ้โห อิทากิ
ไม่ต่างจากเดิมเลยเหี้ย
กูอยาก กูอยากรู้ว่าข้างล่างมันคืออะไรวะไอ้เหี้ยเด็กอุทร ตัวหรือว่าเสื้อหรือว่าอะไรวะ
ไป ลุย
ดูไม่ออก
ดูยากจริง
And welcome to drawful. All right, if you're using devices right
ข้าม
ไป
ดู
อือ
now, I create a
สมัย
หือ
prompt just for you. Stuff that's kind of hard to draw. Draw a picture on your device that will have
อืม
โอ้โห
that title. And when you're done, hit send.
วาดได้ เหี้ยมาก เป็น วงกลม ที่เหี้ยที่สุดใน
You'll get points for each player that can correctly guess your title.
ชีวิตที่เคย วาดมา
So, have fun!
<laughs>
อืม
เฮียกูบอกเลยพวกมึงตอบไม่ถูกแน่นอน
Oh.
กูว่าได้เฮียมาก
มึงก็ตอบของกูไม่ถูกแน่นอน
กูว่าได้เฮียมาก
พีคาบูเสร็จเป็นคนแรกนะฮะวันนี้
ไปแล้ว <laughs>
PKB
คอคอบอ
พอเขาบอกอืม
ลูกไอ้ภูมิเหมือนแบบใครแบบ ทอดไข่ดาวแล้วมันแตกตรงข้างกลาง
สามฟอง
พูดซะกูเห็นภาพเลย
โอ้ยกูว่าไม่ออกแล้วอะ
มันไม่ออก โอ้ตายห่าแล้ว
กลัวแย่แล้วเราอะ
<laughs> มึงก็กาภาพทิ้งเลย
กากบาทไป
แล้วเขียนว่า
ภาพมันมาเป็นแบบดำปึ๊ดทั้งอัน
แล้วเขียนว่าจีจี
<laughs> ยอมแพ้ยอมแพ้
30 seconds left, y'all. Let's
เฮียแม่กูบอกเลยเฮียมาก
lines up. Check.
กลัวแย่แล้ว
My heart.
เด็กภูทรน่านขาดครึ่ง
มาแล้ว
เรียบร้อยเจอของกู
คอนโด
Use your device.
อะไรวะน่า
จีจีจริง
Whatever the heck the
เดี๋ยว
อะไรวะ
คอนโดจีจี
ตอบไม่ถูกแน่นอน
อืม
Come on.
มาแล้ว
ไข่ดาวมาแล้ว
ไปแล้ว
Oh.
ไข่ดาว
เหี้ยอะไรเนี่ย
Here are your choices.
Living hot dog ครับ
Resident Living Hot Dog
The trap in the head
เฮ้ยอาจจะตอบถูกก็ได้นะอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยกูอยากรู้ว่าตรงกลางไอ้ข้างล่างมันคืออะไรที่มีกากบาทอะ
แต่มันกาทิ้ง
เออ
แต่มัน
เอ๊ยยังไงนะ
Living Hot Dog กูชอบ Living
ไอ้เหี้ยคอนโดมิเนียมนี่ไม่น่าใช่นะ
See what people picked.
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เดี๋ยวแถบอินเดอะโฮ
อ๋อเสร็จไข่ดาวดิ
เศษไข่ดาว
เช็ดไข่ดาว
เราเสร็จกู
เสร็จไปกินขี้ต่อโนเว
โนเพชรอินเดอะ
No pet in the condo
อันนี้เปล่าน่าจะถูกต้อง
ใช่ปะเนี่ย
อันนี้ของจริงไง
โอ้ โห
ไข่ดาว
เลว
เน้นเน้น
อะไร อ่ะคอน
The Trap
นี่พี่ฮอทดอกเหรอ
อะไร
เกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะคืออะไรวะ
ฮะ
ไม่กูจะว่าฮอทดอกเว้ยกูจะว่าฮอทดอกด้านล่างแต่กูว่าไม่เป็นกูเลยกา
ฮะ
ฮอทดอกเนี่ยนะ
ทิ้งกูว่าเป็นคอนโด
เกี่ยวอะไรกับคอนโด
ฮอทดอกเนี่ยนะ
คอนโด living ไง
ไอ้เหี้ย
ฮอทดอกมันก็แค่ขนมปังกับไส้กรอกบอกว่า
ว่าไม่เป็น
โอ้โห
ว่าไม่เป็น
นี่
กูว่าไม่เป็น
มึงเจอของกู
อะไรเนี่ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
คิดดิมึงคิดกัน
ยากมากเลยนะไอ้เหี้ยไอ้ขโมย
Hurry up.
ไม่มี context เลย
Something. Oh.
ไข่ดาวมาเลย
And here you
โอ้โหคำตอบไม่คล้ายกันหมดเลย
สมัยฮ่าฮ่าฮ่า
สมัยเล่
สไมลี่สเมอร์กี้วีเดียน
เชดสโมกี้นี่แปลว่าเฮียอะไรวะ
เออกูยังไม่รู้เหมือนกัน ไอ้เหี้ยยังไงดีเนี่ย
<laughs> ดีซีดด้วยนะ
อีวิลเลียน กูให้
Oh.
ว่ากูผิดแน่เลย
วะ
Okay, who picked what?
ชอบสไมลี่
เรียบร้อย เรียบร้อย
โดนไปดิ
ดีซีดดิ
อ่าฮะ
อ้าว
คลิปปี้สไมล์
กูโดนเหมือนกัน
โอ
เอ้ย้
เย่
กูรู้ว่ามันตอบข้อนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะกูเขียนไปว่า
โอ้ ฮะ
creepy smile เหมือนกัน
เอ้าจริงวะ
อ๋อเหรอ
จริงแล้วมันขึ้นว่ามันคือคำตอบเว้ย
จริงเหรอโอ้โหตรงกัน
เออ
โอ้เหี้ยว้าว
แล้วเราก็พิมพ์ไม่ได้
จบจัด
มึงก็พิมพ์ creepy smile แล้วตกใจไปดิ
โคตรบัน
Title.
อะไรวะเนี่ยอิน ไอตรง
อิน
ส้มเหรอ มันคืออะไรวะ อ่า
มึงคือรู้แล้วก็มีผู้หญิงเต้นระบำหน้าท้องอยู่
water
Oh. Hey, I'm serious. Time is up.
ไข่ดาวมา คือ วิธีการที่มันค่อยๆออกมาแบบสีแดงๆออกมาไม่เหมือน ไข่ดาวจริง
Here are your choices.
Mountain Watermelon
เดี๋ยวนะ
watermelon in อะไรวะเนี่ย กรอนทอย
กิโยตินไงกิโยติน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันมีกิโยตินสองอันเลยอะ
กูให้อันแบบโง่ๆเลยแล้วกันไอสัตว์
ต้อง
กูให้เว water เอากูชอบ
สัตว์เอ้ย
<laughs> คือชอบป่ะ
ทางน้ำออกอะ
เออ
And here are your picks.
เรียบร้อยโดนโดน
Yes
ขอบคุณน
โด
เหยียดแม
ะ
น
แหม
่
รู้คำนี้พอดีเลย
เหยียดแม่
ใครตอบมาไอ้เหี้ยใคร
ไม่ใช่แล้ว
โคตรเหี้ย
ตอบ
เอา
มีวัดเอา มีวัดเอา
อันเนี้ยของปลอม
ไอ้เหี้ย สัตว์
ของจริงก็คือ
ไม่ต้องมีอะด้วยเหรอ
ของจริงอะก็คืออันนี้ไงล่ะ
ไอ้เหี้ย
กูไม่ได้พิมพ์อะเว้ยแล้วแม่งไม่ได้ขึ้น
โอ้
แต่พอ
โห
แต่พอกูเห็นช้อยนี่กูเลยแบบ
แหมได้ decapitated melon ไปดิ
เหยียดแม่
เมลอนหัวขาด
อะไรวะ อะไรอะกูด
Now, this one.
มันคืออะไรวะกาว มีทิชชู่หมอหรืออะไรวะเนี่ยข้างล่างเนี่ย
น่าจะเป็นชู่นะ งานใครเนี่ยไอ้เหี้ย
ของกูเองอะ
งานมึงนี่สุดยอดจริง
Quick, type in anything.
อย่างเงี้ยเลย
เฮียตานี้แม่งเฮียมาก
Here are your choices.
โมดเอวีอาคิอาคิ
Paper roll drop in front โคตรตรง แหมแบบดักฟัง
หลุมปะเนี่ย หลุม
ไอ้เหี้ย
อะไรทิชชู่
ซัมไนส์
ใครเขาเรียกทิชชู่กันวะ
ซัมไนส์โซดอ่ะ
เหี้ยนี่ตรงสัตว์
ซัมไน ไอ้เหี้ยตอบยากอ่ะตอบยากเราตอบไปเลยแล้วกัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
Here are your picks.
เรียบร้อยเลยกู
เยอะแอ
เดี๋ยวนะซอสโอเปร่ายัง
กูถามจริง
ไม่รู้จะตอบเฮียอะไรละ
กูเขียนสกอตเขียนคลีเน็กซ์ไปให้
มาสเรียวเลยสัตว์
เรียบร้อย Television and Tissue
มึงเนี่ยนะ
โอ้โหใครเขาเล่นทิชชู่กันวะ
ตรงตัวตรงตัวจัด
ตรงจัด
แม่เขียนยี่ห้อไปให้ซะดิบดี
เออ
อืม
ซอสโอเปร่า
หลุมกูแม่งไม่ได้ผลว่ะ
รู้แม่งตรงเกิน
เฮ้ยจ็อบแม่งนำว่ะ
What is this wedding
เช่นแม่
Wedding อะไรอ่ะ
wedding อะไรวะนะ ตัวเหี้ยอะไรทางซ้ายเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไอ้ตรงข้างล่างมันมีความหมายหรือมันเป็นแค่พุ่มหญ้าวะกูอยากรู้แค่นี้แหละ
ใครเขียนวะเหี้ยสีส้ม โอแมน อาเมนอาเมนเปล่า
Hurry up, people. Just type something in.
กูช็อกอยู่
เดี๋ยวตอบเผื่อไม่ทัน
ช็อกจริง
And here are your choices.
New Grad Wedding คืออะไรวะ
New Cat Wedding
Ghost Wedding
อย่างวะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อยู่วะ
Wedding Fair 2020
โอ้โห
อันนี้หาจริง
ดิ้งแฟร์
กูให้แม่งเลยเหี้ย
กูให้ Wedding Fair เหมือนกัน
โอ้โหอันแรกเลยกู
อ่า โดนเลย ไอ้เหี้ย
โอ้โหอย่างเงี้ย
กูเห็นอาเมนไอ้เหี้ย
เนี่ยสัตว์เอ้ย
อาเมน
โอ้โหใครตอบเนี่ย
เอาแล้ว
โอ้โหไอสัตว์
โอ้
Wedding Ceremony
เอ้ย
ตรงตรงไป
ว่ะ
โดนหลอกเลย
Wedding Fair จริงกูตกใจเลยนะ
ออฟดิโอเมนก็เติมมา
เมนเอสก็ผิดแล้วเพื่อน
หลุมลึกหลุมลึก ยังไม่มีใครตอบได้โค้ดเวดดิ้ง
ไอ้เหี้ยโกดมันคือแบบพวกไอ้เหี้ยแบบ
ตัวทิกปากดำๆปะ
ดำๆเออแต่งตัวแบบชาวล็อกอะไรเงี้ยไม่ใช่เหรอ
เย้โมสไลท์ว่ะ
ไอ้สัตว์กูไม่รู้จะว่าไงไอ้เหี้ย
เมโมสไลท์
ทำไมไม่ตอบ new grad อ่ะมึงดูมันใส่หมวกจบการศึกษาด้วยนะ
เวดดิ้งแฟ ร์
ไอ้เหี้ย
เว้ย
wedding อ่ะ
new grad wedding ดิวะ
อะไรอ่ะหม้อในหม้อมีต้นไม้เหรอ ไอ้ขวาบนนี่คืออะไรวะ
ภาษาจีนภาษาจีน
ภาษาจีนด้วยอ๋อดอกไม้ ดอกไม้ในหม้อ
เยเดอร์
กันไว้เผื่อคนมองเป็นพัดลมไอ้เหี้ย อะแฟน ไข่ดาวเสร็จแล้ววะ กูชอบดูเวลาแอนิเมชันไข่ดาวมันออกเลยมันเหมือนแบบ
ไข่ดาวแตกพวก
มันเหมือน เหมือนไข่ดาวแตกจริง
มันเป็นยังไงวะตอนที่มันออกมากูไม่เคยเห็น
มึงลองดูเวลามัน
โอ้โหไอ้เหี้ย มาเดี๋ยวเดียว ตอบเหี้ยดีเนี่ย
ไอ้เหี้ยปิดเกมตรงไหนเนี่ยปิดเกมนี่
ตอบอันไหนดี
ไอ้เหี้ยปิดเกมตรงไหนเนี่ย
โอ้โห
ยากจริงไหม
อยากจะ
อันนี้ยากจริงอันนี้ยากเกินอันนี้ยาก
มันง่ายเว้ยแต่ว่าแม่งโดนหลอกได้ง่ายสุด
Flower pot not hot pot
ไปแล้วโอ้โห
ไปก่อนหนึ่ง
โอ้โห
เรียบร้อย
เรียบร้อยหนึ่ง
หลอกได้หนึ่ง
อ่ะ flower pot
เรียบร้อย flower into the pot
โอ้ ยสัตว์เอ้ย
หลอกได้หนึ่ง
โคตรผิดอ่ะแกมมายังผิดอ่ะกูบอกเลยกูหลอกเลยยังผิดอ่ะ
Into the pot ไหม Into the unknown เหรอ
into ยังผิดอ่ะ
อ้าว
หลอกได้
อ้าว
ก็ได้สาม
สอง
เสร็จกู
เย็นแม่
เอ้า อันนี้ไม่ใช่ของกูเหรอ
ไม่ใช่
เอ้าของกูอันไหนวะเนี่ยอ๋อ
เอาไอ้
flower
อัน
สัตว์
pot เลยเว้ย
นี้เหรอ
โอ้โห
flower pot อันนี้เหรอ
อันนี้เหรอ
เออ flower pot
โอ้โห
กูเกลียด into the pot เนี่ย
ง่าย
into the pot
เอาไว้หล่อเฮียจ๊อบ
โอ้โหเนี่ย
โคตรผิดอ่ะบอก
ๆเข้าใจง่ายเข้าใจง่าย
ไอ้เหี้ย grammar doesn't matter สัส
into the pot เฮียไม่โคตรผิดอ่ะ
Song should be on your devices.
into the pot ไม่โคตรมั่ว
เห็นมันเท่ดีอ่ะไม่ตอบ
กูเสร็จแล้ว อันนี้ง่ายมาก
แม่ยากจัด
โอเค ไอ้เหี้ย flower pot แม่งมาทุก pot อะไอ้เหี้ย กูก็วาด pot อย่างชัด flower อย่างชัด โอ้โห
Flower pot not hot pot
เหี้ยโคตรเหี้ย
แม่งแบบทุก verb อะ flower into the pot a flower pot
เอาไว้หลอก
เขียนได้หลายรูปแบบ
เอาไว้หลอก
Flower in a pot.
Let's go.
เออ ตอนแรกกูนึกว่าของกูเอา flower pot ด้วยนะเนี่ย
ไปแล้ว
Okay, let's take a look at your artwork.
คนแรก
เฮ้ยของกูก่อนเลยวะ
มา
Type in a title.
สนุก อะไรวะ
สนุกโว้
สนุกโว้ย
ย
สนุกเว้ย
สนุกละโว้ยเหรอ
สนุกจังสนุกจังโว้ย
โอ้ย
ช่างงองูเขียนกัน
กูรอดูไข่ดาวเลย
ไอ้กูอยากรู้เป็นไง
มึงต้องรีบกดส่งแล้วรีบแท็บกลับมาดูหน้า Discord
อ๋อเออเห็นแล้วเหมือนข้าวแกงกะหรี่เลยตรงกลางๆแม่งแบบแห้ง
เออมันจะ
เหลือใครจ๊ะ
กู
ไม่ทัน
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยทันเออ
ไม่ทัน
เฮ้ย
And here are your choices.
I enjoy for jump
กูให้อันนี้เลยกูให้ I N ไปพอจำก่อนเลย
Jumping is fun
Jumping for joy
on your joy
I enjoy for jump นี่กูให้ก่อน
Energize Man Fun Time
เดี๋ยวบอก
Just tap any button.
โอ๊ยเดี๋ยวตอบไม่ทัน
ตอบอะไรดีวะเนี่ยไอ้เหี้ย
Super Ultimate Extreme Fun
โอ้โหมึงมาเกมเกินอะ
And here are your picks.
เย็ดแมม
ไปแล้
Energize Man มัน
วไปแล้ว
เย็ดแมม
Energize Man ตามตาม
Jumping is fun
Jumping is fun.
โอ้โห
สัตว์ตรงตัวชิบหาย
กูว่ากูโดนต่อ
นึกว่ามาตรง
กูว่ากูโดนต่อ
ถูกป้าเนี่ย
ถูกแล้วจ้
เอ้ย
ๆเย็นแม
า
Jumping for joy วะ
่ เนี่ยจอยเหมือนกัน
จอยฟู
I enjoy for jump กูไม่แปลกใจ
จอย
I enjoy jumping ดิสัตว์ชื่อ
เย็ดแม่
กูไม่แปลกใจเลยของใคร
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
Now, another drawing.
เย็ดแม่
Alphabet
โอ้โหมึงเสร็จพร้อมกันเลย
อืม
คุณรอดู
ติงตะติงตะติงติงตะติงตะติง
ไปเลย
Here are your choices.
นี่แน่ นี่แน่
โอ้โหยังเป็น reverse มาหมด A ถึง Z ใครวะเนี่ยให้เลย
Number three
เหี้ย
Word alphabet เหี้ย เหี้ยเหมือนกันหมด อีกอันนึงไม่มี S เฉยๆ
โอ้โห
Come on, pick one.
ไอสัตว์คือถ้าแม่งใช่จริงนี่กู ยอมเลยอะ
ชอบ A ถึง Z ว่ะให้ดิ
เออ กูก็ชอบ A ถึง Z สัตว์ อะ
See what people picked.
นี่ถ้าเขียน Z ถึง A นี่จี้กว่าเดิมอีกนะ
โอ้โห
โอ้
โดนหลอกไปดิ
โห
Alphabet
เรียบร้อย
Alphabet
โอ้โห
เอามาก่อน500เอามา
ไถไถ
มันคือ reverse counting ไอ้เหี้ย
อันนี้ปะเนี่ย
ใช่ไหม
อันนี้ปะเนี่ย
เฮ้ย อันนี้เหรอ
เฮ้ยอันนี้ว่า
อ้าว
อ๋อ rearrange
reverse counting นี่ของกูนี่เฮียวางหลุม
เออ
นี่ A ถึง Z กู most like ไปดิ
เหี้ยอะไร
โอ้ไลค์ทุกคน
ว่าได้ A ถึง Z กูให้เลย
โอ้โหหมดไล่แต่แต้ม2,500อย่างหมา
บอกแล้วกูเน้นอีกช่องนึง
เฮ้ย
อะไรวะน่ะ
Put in your title.
14วันอะไรวาเลนไทน์
Now.
อุ้ยลืมกดแหมพิมพ์ไม่ติด
20 วิสุดท้ายนะครับ
ไปแล้วอืมหัว
Quick, anything.
<laughs>
Okay, here are your choices.
Unauthentic คืออะไรวะ
เออ
เอาเต็มที่ น่าจะส่งไม่ทัน
Unauthentic ไม่จริงเหรอ
โหกูว่าไอ้เหี้ยกันได้แต้มรัวๆแน่ๆ
Oh.
ถ้าทุกคนจะ spoil แบบนี้
แบบ
Bad Valentine กันนภัทร
กันนะวะ โอ้โห
ไม่เคยฟังเหรอ
Answer. Come on.
ไอ้เหี้ย
แม่น ตอบ
มึงไม่เคยฟังเหรอ
กูให้เลยกูให้เลยเป็นแม่
การนภัส
And here are your
กูให้
โอ้โหหมดเลยวะเนี่ยโอ้โห5,000
นี่สปอนขนาดนี้
วินไปดิ
กระดิกกระดิกดิ้งดิ้งดิ้ง
กันนภัทรเลยนะเว้ย
รวย
เหี้ยชอบกันนะ
ไม่มีใครให้เพลงกูเลย
ไปหาฟังนะไปหาฟังไปหาฟัง
โอ้ยแค่กัน5,000เย็ดแม่
เหี้ยรวยเลย
16,000
โก
Let's take a look at our
เฮียอะไรวะเนี่ย
อะไรวะน่ะมันคืออะไรอ่ะ มันมีหำด้วยทุเรศ
วัดเที่ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮียอะไรวะน่ะมันคืออะไรอ่ะ
ไปซักจิงโกะอะไรอ่ะ
ไม่
บิง
ไม่เน้นแต้มนะครับตอนนี้เราเน้นคอนเทนต์ แล้วนะ
What it it
เซนเซอร์เลยไอ้เหี้ย
<laughs> อันนี้จริงๆก็คือการพกแมวไปเฉยๆกูวาดแมวแต่มันอาจจะดูไม่เหมือนแมว
Hey, I'm serious. Time is up.
ไปแล้ว
รอไข่ดาว
มันคือร้านซักรีดเหรอ
โอ้ยไอ้เฮียกูเพิ่งอ่านออกซีนีมาใช่ไหม
And here are your
Watch my dick
โอ้โห
Go fuck กะหรี่ตีสอง
ที่ซ่องที่ซ่องที่ซ่อง
อ๋อ มัสซาด in Thailand
ศาสตร์อินไทยแลนด์
กูให้เลย
โกฟักกะลี อะไรอ่ะอันไหนนะ
ดิงดิงดองดิงดิงดอง แต่ว่า
นี่กูให้นี้ ส่วนตัว
Okay, who picked what?
กูไม่น่าวาด
โอ้โ
นี่
กะปิมาเลย
ห
กูให้เลยกูให้เลย
เด็กภูทร
กูไม่น่าวาด
กูให้เลย กูให้เลย
อ้าว โอ้
ไอ้เหี้ยกันแน่เลยกู
โ
เฮ้ย
ว่าแล้วไอ้กัน
ห
โดนหลอกดิโดน
แม่งดัก ไอ้กัน
เฮ้ย
หลอก
แม่งดักเก่งอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
Going to the movie
Going to the moon
โอ้
เหี้ย
ยไอ้กันแม่งดักเก่งสัตว์
คำศัพท์นี้
ต้องยอมอ่ะไอ้เหี้ย
ของจริง
Going to the movie ไงแบบ
แล้วว่าทำมาทำไม
กูอยากวาดอ่ะ
โด โดขึ้นมาเชียร์
เจอโกปักกะหรี่ที่ซ่องเลย
อย่างชอบโกฟักกะลิ
มาแล
อะไรวะเนี่ยบูอล
้วของก
โอเคบอ
โอ้โห โอ้โหโลกนี่โลกหรือแตงโมหนึ่งคำถาม
กูดูว่าหมา หน้าหมา เหี้ยอะไรวะ อุ้ย ยากชิบหายเลยของไอ้พง
ไปแล้ว
ยากจริงยากจริง
pop art มาก
Here are your choices.
World Cup ฟุตบอล
Number one
World Cup ฟุตบอล
Number one
ตัวครับ
Number one goalkeeper
Number โกเก
วอลเลย์บอล on the moon
หมดแล้วหมด
คือนั่นคือ moon จริง
ฟีฟ่า World Cup 2018ริโอเดจาเนโร
โอ้
เดี๋ยว ครับ The World Without
ชอบอันนี้ว่ะ
Pokeball
เยี่ยแม่ริโอเดจาเนโรเนี่ยไอสัตว์
ต้อง goalkeeper ว่ะ
And here are your
กูให้ฟีฟ่า World Cup เลยอ่ะ อันนี้กูตอบเองไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่าเลย
บัวครับฟุตบอล
ๆเอ้ยไอ้ เหี้ยจูจู
World Cup ฟุตบอล
อีกแล้ว
จูจู
ไอ้เหี้ยจูจูอีกแล้ว
อะของใครเนี่ย
วอลเอ็น L
ของฉันเอง
โอ้ โห กาวิตี้ นี่น่าจะถูก
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่
น่าจะถูก
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งวาดมูลแล้วมึงมีดำๆมา
คือถ้ามึงวาดพระจันทร์เสี้ยวอ่ะจบแล้วเอาจริงๆ
ไม่มันไม่ใช่บูนไงพระจันทร์เสี้ยวอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยพระจันทร์เสี้ยวอะไรรู้หน้าไอ้เหี้ย บ้าปะเนี่ย
ยับสเต็ก
Go to school เหี้ย
เหี้ยอะไรวะ
อืมตั้งใจตั้งใจ
ไอ้ดอกไม้มันคืออะไรวะ
เฮ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ก็ได้
มันไม่ใช่ดอกไม้
อาจจะเป็น เนี่ยกูว่าแหละ
หลงดิหลงอีกแล้ว
โอ้โห
Are your choices.
on the way มา
ปัดสตั๊บ
Midterm is coming ทีภัยโรงเรียนแล้ว
ทีไปโรงเรียนแล้วที
ที่ ที่ไหนหรอ
ทีไหนอะ
ที่ไหนเนี่ย
ก็ดูสักครู่เหี้ยไม่ตรง
เอออาจจะเป็นดีก็ได้นะเว้ย
บัสตับ
Answer.
มึงตรงไว้ว่าเฮียโกสคูเยี่ยว
ไอ้เหี้ยในภาพมันจะเป็นงั้นป่าวะ
โกสุดสคูเหี้ย
And here are your picks.
เฮ้ย
โอ้โหใครตอบ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหมัน
โอ้ย
โดนหลอกว่ะ
ไอ้เหี้ยมันแดกเรียบเลย
โดนหลอกว่ะ
แม่งดักเก่งชิบหาย
จริง
โอ้แล้วมันตอบถูกคนเดียวเลยนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย
ทูสคูฟอร์คูเฮียอะไรวะ
ดูครูพอครู
โอ้โหมึงดูแต้ม
โอ้โห
22,000
โอ้โห
ชนะไปเถอะเหี้ย
เอาถ้วยไปมึงเอาถ้วย
ยอม
ชนะ
ไปขวด
กูยอมแล้ว
มึงชนะไปเลยนะไอเด็กเหี้ย
เอ้ยมันแซงกู กูจะเอาถ้วยนี้กูจะเอาถ้วยนี้
ไปขี้ว่ะ
อดแดง เด้อ
กูจะเอาถ้วยนั้น
ครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ drawful 2 นะครับผมก็เล่นกันขำๆฮาๆกับเพื่อนนะครับ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาด รายการคอนเทนต์มันๆนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ